สวัสดีครับ วันนี้ได้น้ำผึ้งแท้มา2ขวดนะครับ2ขวดกับ1แบนไม่เต็มนะครับผม2กลม แท้จริงๆไปนั่งเฝ้าเอาที่ต้นเลยนะครับพอดีหลานหามาให้ ผมไปทึ่งอยู่เรื่องหนึ่ง น่าสนใจมาก อันนี้เก็บมา เมื่อวานนะครับเก็บใส่ขวดเมื่อวาน เปิดไม่ได้ ครับ ขออนุญาตเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับเดือนห้า คือ มันน่าสนใจว่าเป็นของแท้ สังเกตตรงขาวๆนะครับ มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ คว่ำแล้วไม่ไหล คว่ำแล้วไม่ไหล เขย่าก็ไม่ออก เป็น ความลับของธรรมชาตินะ สุดยอดมาก เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับแต่ไม่ใช่ ขึ้น15ค่ำเดือนห้าเพราะว่าเอา เมื่อวันก่อน จะเป็นแรม15ค่ำถ้าจำไม่ผิดน้องเขาบอกมา หลานบอกมาครับผม ผมทึ่งเรื่องเดียวคือ คว่ำแล้วไม่ไหลนะครับผม แต่ก็เริ่มจะไหลแล้วครับ <laughs> โอเค เหนียว น้ำผึ้งเดือนห้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ